Honda HR-V ทั้ง สาม รุ่น รุ่น eHEV E eHEV EL หรือ eHEV RS ต่างกันแค่ไหน ฟีเจอร์คันไหนคุ้มสุด มาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมยศวรรณครูฝึกประจำโชว์รูม V Group Honda ครับผม คลิปนี้นะครับผมมาอยู่กับ Honda HR-V eHEV ทั้ง สาม เกรดนะครับ นี่คันใกล้ตัวผม Honda HR-V eHEV เกรด E ครับผม และคันถัดมานะครับเกรด EL ข้างบนสุดเกรด RS ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูกันว่ารายละเอียดของตัวรถแต่ละรุ่นเป็นยังไงนะครับสำหรับทั้ง สาม คันนี้นะครับผมจะเป็นสีขาวแพลตินัมนะครับเป็นสีขาวมุกครับผม เริ่มต้นนะครับที่คันนี้รุ่น E นะครับต้องบอกว่าทั้ง สาม เกรดเนี่ยใช้เครื่องยนต์แบบเดียวกันเดี๋ยวผมเปิดให้ดูตัวเครื่องยนต์ก่อน ตัวเครื่องยนต์นะครับของ Honda HR-V นะครับจะใช้เครื่องยนต์แบบ Double Overhead Camshaft สี่ สูบ สิบหก วาล์ว i-VTEC ครับความจุอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี เครื่องยนต์นะครับให้พละกำลัง หนึ่งร้อยหก แรงม้า และแรงบิดเครื่องยนต์สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตรครับทำงานควบคู่กับชุดมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ สอง ตัวนะครับให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร และก็จะบอกว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงของ Honda HR-V ประหยัดมากๆครับผมค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับทั้ง สาม เกรด สาม รุ่นเลยนะครับบอกว่าคันนี้ประหยัดมากๆ แล้วก็อัตราเร่งนะครับก็ต้องว่าแรงบิด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรเนี่ยมาเร็วมาทันใจนะครับมาตั้งแต่ศูนย์รอบเลยนะครับเพราะว่าการทำงานส่วนใหญ่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีเรื่องของ Engine Mode นะครับที่สามารถใช้พลังงานของเครื่องยนต์นะครับมาหมุนล้อโดยตรงได้ด้วยนะครับอันนี้พิเศษสุดๆสำหรับ Honda eHEV ครับผม นี่ตัวเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็รายละเอียดของตัวรถนะครับ เริ่มจากตัวรุ่น E นะครับก็ต้องบอกว่าด้านหน้านะครับกระจังหน้าคันนี้ถูกปรับมาใหม่นะครับดูดุดันมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับไม่ว่าตัวรถจะเป็นสีอะไรนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นสีนั้นนะครับโลโก้ Honda H Mark ดูโดดเด่นนะครับแล้วก็เป็น Blue H Mark ด้วยนะครับเพราะว่าคันนี้จะเป็นตัวรุ่น eHEV นะครับขอบหน้านะครับอันนี้จะตกแต่งนะครับเป็นสีดำเงา Gloss Black นะครับไฟหน้านี่ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี นะครับจะว่าไฟหน้าสว่างมากนะครับแล้วก็มองเห็นได้ชัดเจนนะครับไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี พร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับสำหรับรุ่น E นะครับจะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับผม สังเกตนะครับชายล่างจะเป็นสีดำนะครับสีดำล้วนเลย นะครับผมตัวล้ออัลลอยนะครับของรุ่น E มาดูฝั่งนี้ครับ นี่ ล้ออัลลอยนะครับจะเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับตัดกับสีเงินนะครับแบบนี้ดูสวยมากๆอ่าแล้วก็ชายล่างนะครับเหมือนเดิมครับก็จะเป็นชายล่างสีดำนะครับผม ที่กระจกมองข้างนะครับก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับสำหรับกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับของรุ่น E จะบอกว่าคันนี้ไม่มีระบบ Honda Lane Watch นะครับผม Lane Watch จะต้องเป็นรุ่นพี่ อี แอล นะครับ มาดูด้านหลังครับด้านหลังนะครับไฟท้ายนะครับก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Light Strip นะครับนี่ก็จะเป็นเส้นยาวเลยนะครับสวยงามมากๆแล้วก็มีไฟเบรกไฟถอยนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ เปิดฝากระโปรงท้ายขึ้นมาฝากระโปรงท้ายเนี่ยต้องบอกว่าตัวฝากระโปรงท้ายนะครับคันนี้จะไม่ใช่ฝากระโปรงท้ายแบบไฟฟ้าสำหรับรุ่น E นะครับฝากระโปรงท้ายจะเป็นโช้คเปิดปกตินะครับผมอ่าซึ่งความอเนกประสงค์ต่างๆนะครับได้เหมือนกันหมดนะครับสามารถปรับพับเบาะแบบ Ultra Seat ได้นะครับรองรับการปรับพับเบาะแบบ Ultra Seat นะครับ Utility Mode นะครับ Long Mode แล้วก็ Tall Mode อเนกประสงค์มากๆด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านในกันครับ นี่นี่ครับภายในนะครับถ้าสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะครับผมอันนี้ นี่หน้าปัดนะครับก็จะเป็น แยกฝั่งนะครับซ้ายขวานะครับฝั่งซ้ายจะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับนะฝั่งขวานะครับก็จะเป็นตัวเข็มไมล์นะครับอันนี้เป็นเข็มแบบอนาล็อกนะครับอันนี้จะเหมือนกันในทุกรุ่นแล้วก็การตกแต่งนะครับพวงมาลัยก็จะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับมีการตกแต่งเป็น Piano Black นะครับอยู่ที่ตัวปุ่มกดนะครับทั้ง ปรับเพิ่มเพิ่มลดเสียงนะครับแล้วก็เป็นปุ่ม พวกการควบคุม Honda Sensing นะครับ หน้าจอนะครับคันนี้ก็จะเป็นหน้าจอ Advanced Touch นะครับขนาด แปด นิ้วรองรับเรื่องของ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับมีการตกแต่งนะครับ คันนี้นะก็จะเป็นตกแต่งแบบเรียบง่ายนะครับก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกสีดำแล้วก็มีตกแต่งแบบ Piano Black เพิ่มขึ้นมานะครับในบางจุดบางตำแหน่ง นะครับผมนี่ตรงขอบมือจับประตูนะครับจะเป็นวัสดุคล้ายๆกับ โครเมียมนะครับประมาณนี้เนาะนะครับ นี่ฟังก์ชันต่างๆก็มีการใช้งานนะครับแล้วก็สำหรับรุ่น E นะครับต้องบอกว่าตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะแบบปรับมือนะครับ เป็นปรับมือนะครับเป็นคันโยกนะครับผม โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับในรุ่น อี แอล ครับ สำหรับรุ่น อี แอล นะครับ สิ่งที่เพิ่มมาจากต่างจากรุ่น E นะครับ ก็ต้องบอกว่านี่กระจังหน้านะครับ ใต้กันชนหน้าจะมีตัวแถบสีเงินอยู่นะครับ ก็จะเป็นการตกแต่งนะครับ ทั้งกันชนหน้ากันชนท้ายนะครับ จะมีชุดตกแต่งใต้ใต้กันชนครับ เป็นสีเงินทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ไฟหน้านะครับ ตรงนี้ไฟหน้าตรงนี้จะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ถ้าเป็นรุ่น E นะครับ ตรงขอบตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ ถ้าเป็นรุ่น อี แอล ขอบตรงนี้จะเป็นสีเงินนะครับ ก็เป็นละเอียดนิดหน่อยนะครับที่ต่างกัน สำหรับลายล้อนะครับ ล้อต้องบอกว่าล้อเป็นลายเดียวกับตัวรุ่น E เลย แต่ว่าคนละสีนะครับ คันนี้จะเป็นสีเทานะครับ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับ ของรุ่น อี แอล นะครับ กระจกมองข้างฝั่งซ้ายจะมีตัวกล้อง Honda Lane Watch ด้วยนะครับ เพราะว่า Honda Lane Watch จะเพิ่มขึ้นมาในตัวรุ่น อี แอล ครับผม นี่ด้านท้าย ฝากระโปรงท้ายคันนี้จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ก็ได้เพิ่มขึ้นมาจากตัวรุ่น E นะครับ เพราะว่ารุ่น E ฝากระโปรงท้ายจะเป็นโช้คธรรมดา คันนี้เป็นไฟฟ้านะครับ รองรับนะครับการเปิดปิดแบบ hand free นะครับ ใช้ขาเตะเปิดปิดได้นะครับ มี walk away close นะครับ ถ้าเรามีของนะครับ เราถือของสองมือสามารถกดปุ่ม walk away close นะครับ แล้วก็หยิบของเดินออกห่างจากตัวรถเลย ฝากระโปรงท้ายจะปิดอัตโนมัติได้ครับ นี่ แล้วฝากระโปรงท้ายนี้สามารถตั้งระดับความสูงได้นะครับ ตัวรถนะครับมีความอเนกประสงค์เหมือนกันก็คือเบาะเป็น Ultra Seat สามารถปรับพับได้ สาม รูปแบบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูภายในครับ โอเคครับผมมาภายในนะครับ ก็จะสังเกตว่านี่สตาร์ทรถขึ้นมานะครับ หน้าปัดอะไรเหมือนกันนะครับ หน้าจอเหมือนกันนะครับ เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้นะครับ พวงมาลัยนะครับ การหุ้มหนังเหมือนกันนะครับ ตกแต่งด้วยวัสดุ Piano Black เหมือนกันนะครับ แต่ว่านี่ครับ สังเกตเรื่องของความหรูหรานะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มความหรูหราเพิ่มขึ้นมานะครับ ด้วยวัสดุเป็น Piano Black นะครับ ที่มือเปิดประตูนะครับ Piano Black ที่คอนโซลกลางนะครับ และมีการตัดลายเส้นนะครับ เป็นสีเงินนะครับ เมทัลลิกนะครับ นี่ดูสปอร์ตมากขึ้น ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ตัดทั้งคันเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในรุ่น อี แอล นะครับ ผมก็จะได้เรื่องของตัวเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับ จากรุ่น E นะครับ ที่เป็นเบาะปรับมือนะครับ คันนี้ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางครับผม โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ ในรุ่น RS ครับผม โอเคครับผมแล้วก็มาที่คันสุดท้ายนะครับ คันนี้ Honda HR-V e:HEV RS นะครับ สังเกตได้เลยครับว่าภายนอกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ นี่ก็ที่กระจังหน้านะครับ คันนี้เป็นกระจังหน้าเฉพาะสำหรับรุ่น RS เลยนะครับ ดูโดดเด่นมากขึ้นดุดัน แล้วก็มีโลโก้ RS ชัดเจนนะครับ นี่เส้นข้างล่างตรงนี้นะครับ ชายล่างจะเป็นสีดำเงานะครับ gloss black แล้วก็มีเรื่องของตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ แล้วก็เป็นลาย Amp Up นะครับนี่สำหรับ RS ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าของรุ่น RS ก็จะต่างกับรุ่นอื่นด้วยนะครับ ด้วยไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ sequential นะครับไฟหน้าคันนี้นะครับ สังเกตว่านี่ตรงไฟสูงนะครับ จะเป็นตัวไฟแบบโปรเจคเตอร์รองรับการใช้งาน Honda Sensing ระบบ Adaptive Driving Beam ครับผมก็คือไฟหน้าจะเปิดไฟสูงให้โดยที่ไฟสูงเนี่ยสามารถหลบรถคันข้างหน้าได้นะครับ หรือว่าหลบคนได้นะครับ ไม่ไปแยงตารถคันข้างหน้านั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับมีเรื่องของระบบ เอ ดี บี นะครับ Adaptive Driving Beam แล้วนะครับ ก็จะมี เอ ซี แอล ด้วย Active Cornering Light นะครับ เวลาเราขับรถตอนกลางคืนนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาในโค้งต่างๆเนี่ยนะครับ จะมีไฟส่องในฝั่งนั้นให้เลยนะครับ ให้มองเห็นทางวิสัยได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อันนี้มีเฉพาะในรุ่น RS เท่านั้นครับผม ล้ออลลอยรุ่น RS นะครับ ก็จะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ วงล้อใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยสีดำนะครับ ตัดด้วยสีเงินนะครับดูสวยงามโดดเด่นมากขึ้น นะครับ แล้วก็ RS ก็มี Honda Lane Watch เหมือนกันนะครับ อันนี้เหมือนกับตัว EL มาที่ด้านท้ายครับ ไฟท้ายของ RS เนี่ยนะครับ จะพิเศษกว่ารุ่นอื่นนะครับ ผมก็ไฟท้ายจะดูสวยงามเห็นไหมครับ เป็นเส้น ดูสวยงามแล้วก็มีโลโก้ RS ชัดเจนเลยนะครับ ฝากระโปรงท้ายนะครับ ก็จะเป็นฝากระโปรงท้ายไฟฟ้านะครับ ฝากระโปรงท้ายไฟฟ้าพร้อมกับมีตัวม่านบังนะครับ สัมภาระของเรานะครับ ไม่ให้คนภายนอกมองเห็นสัมภาระเราได้ครับผม ตัวเบาะยังเป็น Ultra Seat เหมือนกันหมดทุกรุ่นนะครับ สามารถปรับพับเบาะได้อย่างอเนกประสงค์ครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ โอเคครับผมภายในสำหรับรุ่น RS นะครับ ก็ต้องบอกว่าอาจจะพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ด้วยการตกแต่งนะครับ RS เนี่ยภายในนะครับจะเป็นโทนสีดำนะครับ ตกแต่งด้วยด้ายสีแดงเห็นไหมครับ ตัวหนังจะก็จะนุ่มเนียนมือนะครับมากขึ้น ตกแต่งขอบตรงนี้เป็นขอบเมทัลลิกสีแดงนะครับ รอบคันเลยตัวเบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะสีดำเดินด้ายสีแดง เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับรุ่น RS นะครับ โทนเนี่ยนอกจากตกแต่งเป็นดำแดงนะครับ ดูสปอร์ตมากขึ้นแล้วโทนด้านบนนะครับ ผ้าบุหลังคาต่างๆ ก็จะเป็นโทนสีดำด้วย ให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมนอกจากนี้นะครับยังมีตัวหลังคา Panoramic Glass Roof นะครับ ก็สามารถเปิดรับแสงนะครับต่างๆได้นะครับ มองเห็นวิวเห็นทัศนวิสัยได้เพิ่มเติมขึ้นมาแต่ว่า ตัวกระจก Panoramic Glass Roof อันนี้นะครับ มีการ coating นะครับ เรื่องของสารกันความร้อนสะท้อนความร้อนมาแล้วนะครับ คือสาร Low E Coat นะครับ ก็ถ้าจอดรถแบบนี้ครับเอามืออังไว้แบบนี้ประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับ ก็ความร้อนแผ่ลงมาก็จะไม่ค่อยมีแล้วครับผม แต่ว่าถ้ามันสว่างเกินไปนะครับ สว่างมากเกินไปเราก็สามารถปิดม่านได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็สำหรับรุ่น RS นะครับ จะบอกว่าการใช้งานเนี่ยนะครับมีความเป็นสปอร์ตมาก แล้วก็พวงมาลัยก็จะต่างกับรุ่นอื่นเล็กน้อยนะครับ พวงมาลัยของ RS จะมี การเปลี่ยนอัตราทดเกียร์แปรผันนะครับ วี จี อาร์ เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยจะให้ความเบาให้ความหนักที่ต่างกับรุ่นอื่นๆเล็กน้อยครับผม โอเค เป็นไงบ้างครับสำหรับ Honda HR-V ทั้ง สาม เกรดนี้นะครับ ชอบรุ่นไหนครับ ถ้าชอบรุ่นไหนก็พิมพ์คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับผมและถ้าถ้าใครสนใจรถยนต์ Honda นะครับ สนใจรถยนต์ Honda ทักมาคุยกันได้ครับที่ Line โอ เอ ตรงนี้เลยครับผมขึ้นไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ